เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วย อยู่กับผมก้อนจากช่อง Empty World และวันนี้เราจะมาเล่น Shovel Knight อีกตามเคย แต่ครั้งนี้เราจะมาเล่น Story ไปต่อ Shovel Knight Shovel of Hope พลั่วแห่งความหวัง part ที่แล้วเป็น part event นะ part นี้เรามาเล่น ด่านนี้เล่นดีกว่า โด โลบ โลบ วายบิโดน โร วายวายกากไอ้กาก ตบปลา เฮ้ยต้อง ตัด แค่นี้ก็น่าจะพอ โจโจ ไอจุดเชียนี่แหละที่กูเกลียดที่สุด เอาเราจะไม่เก็บตังค์เพิ่มนะเราจะไม่เก็บตังค์ด้านล่างนะ ตายนะตายนะบอกก่อนตายนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน damage โดน damage มันมีรอบนึงอ่ะทำ challenge no damage ได้อ่ะแบบของเถื่อนนะ อี เหี้ยอะไรคือลื่นตายวะ สะดุดยอดหญ้า สะดุดยอดหญ้าตาย คือถ้าเกิดเกิดอยาก no damage อะต้อง speedrun เลย ถ้าเกิดอยากทำ no damage ต้อง speedrun อย่างเดียวเท่านั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตังค์ก่อน โอ้โดน จริงๆเมื่อกี้หลบได้นะฮะ ถ้าเกิดคนเล่นเกมนี้เก่งอ่ะเขาจะสังเกตว่าเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้หลบได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมถึงไม่หลบ กูขี้เกียจเลยสัตว์ ไม่เปิดด้วยเหี้ยไม่เปิดด้วยสัตว์น่ารำคาญ มา โอ้ เก็บเก็บ เหยียบ นี้ แทงมาสิตับแทงมาสิ วายไม่โดน อ้อเต็มท่าเลยเฮีย รัก อึช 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 วาย โอ้เต็มหน้าเลย โอ้ เตรียมเตรียมเตรียม กูไม่สนเลยเหี้ยอุ้ยชิต ไอแทงสองจังหวะ ไอเหี้ยแทงสองจังหวะ นี่ไงเหี้ยแทงสองจังหวะเฮ้ย แทงสองจังหวะเหรอเฮ้ยตอนนี้แหละนี่ full counter full counter full counter ไม่ไม่ไม่ full counter ไม่ไม่ว่าวะ ใครเคยดูลุงพีบ้างอะไอ โทรศัพท์นรกอะ full counter ไม่ไปเพราะว่า ไอ้ด่าเจี้ยนี่แหละน่ารำคาญสำหรับพวก ว้า <laughs> กูว่าไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยรอบสอง ว้าเหี้ย เลื่อนอีกแล้วเหรอวะ เริ่มไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย โอเคเราจะตัดไปช็อตที่เรา เราผ่านตรงนี้เลยนะตัด ไอ้เหี้ยตกไม่ดัง โอเคในที่สุดเราก็ผ่านตรงนี้ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นตัดอีกรอบ โอเคเราก็ผ่านมาถึงจุดนี้ได้สักทีได้เหี้ยโคตรเหนื่อยเลยสัตว์ ตรงนี้ก็จะมีหมวกเพชรอยู่ ไปเหี้ยไป สัตว์ไป เร็ว อุ้ยเหี้ยต่อไปมากแบบ วิ่งวิ่งเหมือนพี่ตูนวิ่งเหมือนพี่ตูนวิ่งเหมือนพี่ตูนไงเฮ้ย ตัดท่อนนี้ออกให้หมด โอระโอระโอระ โอระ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  อ่ะละตรงนี้เราก็มาถึงตรงนี้กันแล้วนะ และจุดนี้ก็จุดที่เหี้ยที่สุดแล้วที่กูเคยเล่นมา เพราะฉะนั้นตัด หล่อเล่นกูใครว่ากูจะตัดอะไรเหี้ย จุดนี้มันต้องให้รู้ถึงถึงความยากลำบากไอ้สัตว์ ได้ตังค์ อุ้ย ดอง อุ้ยดอง ดอง ฟาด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 อุ้ยดอง ดอง เออเราจะขอหยุด part แต่เพียงเท่านี้ก่อนเพราะฉะนั้น ไว้เจอกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูด ต้องพูดคำนี้ก่อน กู กูทำแบบนี้ไป อย่าลืมแชร์คลิปกูด้วย Adios.